ต่อเนื่องเลยเรื่องของการนอนหลับทายกันดีกว่าวันนี้คือวันอะไร
เออ
วันอะไร
หืม
วันนี้คือวันที่ สิบหก มีนาคม
อ่
อ่าถ้าหวย
เป็นวัน
า
ออกอ่ะ
ใช่แล้วและเป็นวันนอนหลับโลกด้วยค่ะ
อ๋อ
เหรอ แล้วต้องทำอะไรเฉลิมฉลองอ่ะนอนหลับงี้เหรอ
แน่ ฝึกการนอนที่ถูกต้อง
อ๋
อืม
ฝึกนิสัยที่ถูกต้องเพื่อเราจะได้ไม่ต้องนอนกรน
อ เออ
เมื่อวานนี้นะคะคุณหมอนฤชาจิรการวสารอาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนอนเอาไว้ว่าการนอนหลับเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อสุขภาพมากๆและมีผลต่อความสามารถในการทำงานของร่างกายตลอดทั้งวันนะคะ
อืม
นอกจากนี้คุณหมอยังบอกอีกด้วยว่าแต่ผู้ชายไทยตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะที่ตอนนอนนอนหลับปุ๊บกรนปั๊บเลยส่วนมากจะอยู่ในช่วงของวัยกลางคนส่วนผู้หญิงไทยก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะคะ
อ่า อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นอนกรนส่วนมากอยู่ในวัยหมดประจำเดือน
อ๋อ
ปัจจัยเสี่ยงของการนอนกรนฟังดีๆค่ะ หนึ่ง นอนไม่พอ
ค่ะ
ชอบนอนท่าหงาย
อืม
อ้วนเกินไปเป็นโรคภูมิแพ้สูบบุหรี่และดื่มเหล้า
อืม
เออ
วิธีแก้ง่ายๆนะคะที่จะไม่นอนกรนก็คือจงลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ทั้งหมด
ค่ะ
นอนให้เพียงพอออกกำลังด้วยลดสูบบุหรี่ลดการดื่มเหล้า
ค่ะ
อืม
นอกจากนี้คุณหมอยังบอกอีกด้วยนะคะว่ามีโรคอยู่หนึ่งโรคที่น่ากลัวมากๆเกี่ยวกับการนอนหลับเพราะถ้าเป็นมากๆตายได้เลย
ค่ะ เออ
นั่นก็คือโรคหยุดหายใจแบบอุดกั้นขณะนอนหลับ
เออ
ค่ะ
อาการดังนี้ค่ะช่วยกันสังเกตคนรอบข้างนะ
ค่ะ
หยุดหายใจชั่วครู่ขณะหลับเวลานอนเนี่ยหลับหลับตื่นตื่นตลอดเวลากลางคืนตื่นมาปัสสาวะบ่อยเวลานอนเนี่ยอ้าปากคอแห้งแล้วก็กรนเสียงดังแถมกรนรุนแรงมากๆ
อืม เออ
เออ
หอบหรือว่าสำลักรวมทั้งดูท่าทางกระสับกระส่ายขณะนอนหลับ
ค่ะ
อืม
รู้สึกหายใจไม่ออกเหมือนจะจมน้ำแล้วก็เตะขาบ่อยๆขณะนอน
เตะขา
เตะขาไงมันอึดอัดหายใจไม่ออกอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
คนใกล้ตัวต้องคอยช่วยกันสังเกตนะคะ
สังเกตเนาะ
ค่ะ
แล้วเวลาตื่นมาเนี่ยแม้ว่าจะพยายามนอนหลายชั่วโมงแต่จะรู้สึกไม่สดชื่นน่วงง่วงนอนตอนกลางวันแล้วก็รู้สึกว่าความจำไม่ค่อยดีนะคะใครที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นโรคนี้ให้เรียบให้รีบไปหาคุณหมอด่วนนอกจากนี้ในเบื้องต้นให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะโดยลดน้ำหนักซะลดอย่างถูกต้องนอนไม่ต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมงต่อวันออกกำลังกายอย่างเพียงพอและหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะ